สวัสดีครับ ก็ มาเดินดูสวนทุเรียนอีกนะครับ ยามเช้านะครับ วันนี้ เออก็มาเจอ เชื้อรานะครับ เชื้อราขึ้นใต้ โคนทุเรียนนะ โอ้มาเห็นแล้วตกใจนะครับ คือผมก็เดินดูทุกวันนะ แต่เมื่อวานมันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอ่าช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนมันตกชุกเยอะนะครับ ตกแทบทุกคืนนะ ตกช่วงกลางคืนน่ะ คือตกแทบทุกคืนเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเชื้อราพวกนี้มันมีความชื้นเยอะมันเจริญเติบโตได้ง่ายนะ อ่า เมื่อวานยังไม่มีนะครับ มาเดินดูอยู่วันนี้มีเข้ามาดูใกล้ๆครับ มันจะเป็นเชื้อราแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาเขี่ยดู นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า มันจะเป็นเชื้อราครับ เขียวๆแบบนี้ครับ นี่เลย อ่า ราเขียวๆแบบนี้นะครับ ดูดิ เหมือนขี้เหมือนตะไคร่น้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พอลองขุดเข้าไปในดินดูมันไม่เห็นมีอะไรนะ มันอาจจะอยู่ คือเชื้อราพวกนี้มันอยู่แค่ผิวผิวดินนะ คือในดินมันจะไม่มีอ่ะ มันไม่อย่างลากลึกลงไปในดินอ่ะครับ แต่ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นเชื้อราที่ดีสำหรับต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอ่าผมอ่ะผมเองอ่ะผมใช้น้ำ หมักขี้ควายนะครับ ในการลดทุเรียนด้วย แล้วก็ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการลดน้ำทุเรียนด้วยในตอนหน้าแล้งนะ แต่คือพอตอนที่หน้าฝนตกมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้รถเลยนะครับ ไม่ได้ใช้รถเลย ทีนี้มันเป็น ราสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ มันเป็นเยอะเลยนะ มันเพิ่งมาเห็นนะครับ มันเป็นเยอะเลย ทีนี้ ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเชื้อราที่มากับเอ่อพวก ปุ๋ยคอกหรือเปล่า มูลสัตว์หรือเปล่า หรือมันเป็นเชื้อราที่มาจากปุ๋ย ขี้ค้างคาวนะครับ แต่ ที่นี่เนี่ยที่ที่ผมเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ไตโคเดอร์มาเลยนะ คือไม่ใช่ไตโคเดอร์มาแน่นอนครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไตโคเดอร์มาเลยนะครับ ผมใช้แค่น้ำหมักขี้ควายแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายนะครับ แต่คือเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะ วิธีป้องกันของผมก็คือปูนขาวนะครับ ใช้ปูนขาวนะครับ ใช้ปูนขาวโรยโรยทับไปเลยนะครับโรยทับเชื้อราไปนะครับ อ่าแต่ผมคิดว่านะถ้าถ้า อ่าให้ผมฟันธงให้ในความคิดของผมอ่ะผมว่ามันก็ไม่ใช่ใช่เชื้อราร้ายนะครับ เพราะว่า ผมเห็นมันไม่ได้ส่งผลต่อต้นทุเรียนเท่าไหร่นะเห็นใบทุเรียนที่ออกมาใหม่มันก็ยังสวยงามดีนะครับ ยอดทุเรียนก็ยังมีตั้งปีกำลังจะแตกยอดก็มีนะครับอ่า เดี๋ยวผมขอใส่ปูนขาวก่อนนะครับ ผมก็จะโรยไว้เลยนะครับโรยโรยเผื่อไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดียังไงนะครับ แต่ว่าเรา ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับ โรยไปเลยครับ โรยไปก่อนนะครับ ปูนขาวนะครับ ป้องกันเชื้อช่วยได้นะ ช่วยได้ พวกเชื้อราผิวดินอย่างเงี้ยได้นะครับ ช่วยได้นะกำจัดได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็โรยไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาสังเกตติดตามผลอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะของผมอะผมมีการ ฉีดพ่นในตัวเฮกซะโคนาโซลนะครับ เป็นเคมีที่ป้องกันเชื้อราอยู่ด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าหน้าฝนก็ยังมีเชื้อราอยู่ใต้โคนอย่างนี้นะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดียังไงนะครับ ถ้าอ่าท่านใดมีความเห็นยังไงก็ลองอ่า ตอบมาในข้อความหน่อยนะครับ หรือติดต่อเข้ามา แนะนำหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> คือผมเองก็ ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ปีก่อนก็ไม่ไม่ไม่เห็นนะ ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มาปีนี้ น่าจะความชื้นมันเยอะนะครับ มันก็เลยมีเชื้อราเยอะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ